แล้วส้มแปดกระปุกมาอยู่ตรงนี้
เฮ้ย อย่างว่าละนี่เอามาจากเบตงนะ
อ๋อ
พัน พันโชกุนจากเบตงมา ลองดูว่าเป็นไง
นี่ไงก็เดินเลย นี่ไงบอกแล้วไม่ต้องใช้เหล็กหรอก ซุ้มไม่ไม้เนี่ย นี่ไงนู่นเลย ไอ้นู่นไหนน้ำเต้านะ
น้ำเต้าครับน้ำเต้า
อ่า
อ๋อ
ไม่ใช่น้ำเต้าปูปลา
นี่นี่ไม้ไม้ไผ่เลยใช่ไหมครับ
ไผ่นี่
ทำไม่ให้ครับ
นี่เดี๋ยวผมจะทำหลังอำเภอเนี่ยนะทำแบบนี้แหละ ก็กะเอาปักแล้วก็เอายอดเข้าหากัน
ครับ
แล้วพันพัน
มัดหน่อย
มัดเอา
แต่ว่าสักสองปีหมดละ สองปีมันจะผุ
ก็ไม่เป็นไรอีกสองปีถือว่าก็ได้นะ เมื่อวานไปดูไผ่มาแล้วเอาไปไอ้ราชินีไอ้นวลราชินี ตรงดี
เนี่ยมันจะเพิ่มเมลอนสักสองโล ครับ